ครับมารีวิวนาข้าวนะครับผม อันนี้เรา ใช้ปุ๋ยตรา เค เค แอล นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนพเก้าตรา เค เค แอล นะครับ ปีนี้นะครับผม ปุ๋ยเขาดีจริงๆครับ สุดยอดนะครับ ใช้ดีนะครับ จึงบอกต่อนะครับผม ปุ๋ยตรา เค เค แอล นะครับ เพราะว่า ใครที่สนใจก็สามารถหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านนะครับผม หรือโซนไหนที่ยังไม่มีตัวแทนจำหน่ายก็ติดต่อมาหาผมได้นะ ผมจะแนะนำให้นะครับ สุดยอดเลยข้าวงามมากนะครับผม คนที่มารับจ้างหว่านปุ๋ยพ่นปุ๋ยนะครับ เขาก็บอกเลยว่าปีนี้นะครับ ข้าวงามกว่าทุกๆปีที่เห็นมานะครับ แล้วก็ ได้แน่นอนนะครับ สองอุ้มขึ้นนะครับ เจ็ดไร่นี้นะครับ สุดยอดครับ ปุ๋ยตรา เค เค แอล นะครับ